หมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนตายเวียนเกิด ในภพน้อยภพใหญ่ ย่อมตกอยู่ใต้อำนาจของโลกธรรมทั้งแปด โลกธรรมทั้งแปดนั้นมีอะไรบ้าง มีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ ซึ่งโลกธรรมทั้งแปดนี้ ก่อนที่เราท่านทั้งหลาย จะมาเกิดก็มีอยู่อย่างนี้ เมื่อเรามาเกิดแล้วก็มีอยู่อย่างนี้ เมื่อเราละโลกนี้ไปแล้วก็จะมีอยู่อย่างนี้ ดังนั้นผู้ฉลาด ผู้ตั้งมั่นในการสร้างบุญกุศลคุณงามความดี จะไม่ไปแบกอะไรไว้ให้เป็นทุกข์ ซึ่งอาตมาภาพได้ สนทนาธรรมกับ หลายๆคน บางคนมีประสบการณ์ชีวิตหลังความตาย เจ็บป่วยไม่สบาย แล้วก็รู้สึกว่ามีคนมานำไปในที่ต่างๆ บุญกุศลที่ตนเองได้ประพฤติปฏิบัติให้ทาน รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ไว้บ้าง ก่อนที่ยังไม่เป็นอะไรไปหรือยังอยู่ในโลกมนุษย์ เห็นหมด บุคคลที่ไม่ได้ทำไว้ไม่มี ด้วยบุญกุศลของคนเหล่านั้นยังไม่สิ้นอายุไข เขาได้กลับมาแก้ตัว กลับมาเข้าร่าง ได้มาสร้างคุณงามความดีบุญกุศล โดยที่ไม่ได้สนใจในโลกธรรมทั้งหลายที่มากระทบ จิตใจตั้งมั่น มุ่งมั่น เชื่อมั่นว่า บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์มีจริง และจะตั้งใจบำเพ็ญบุญกุศลเท่านั้น นอกจากการประกอบสัมมาอาชีพแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะ ประพฤติปฏิบัติ สรณะและที่พึ่งคือพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนและพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย บุคคลประเภทนี้มีอยู่ไม่มาก แต่ก็มี และจิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ไม่คลอนแคลน เพราะไปเจอมาแล้วว่าผลของการสร้างบาปเป็นยังไง ไปเจอมาแล้วว่าผลของการสร้างบุญเป็นยังไง ดังนั้นศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายเป็นผู้โชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้ทันพระพุทธศาสนา เมื่อเราพร้อม หรือแต่ละวันนั้นก็ขอให้เราได้ทำบุญ ทำบุญคือมีจิตเป็นเมตตา มีจิตอภัยทาน มีจิตคิดแบ่งปัน และแบ่งปันบ้างตามโอกาสอันควร และมีการเจริญสติ ก็คือไม่เผลอไปตามกิเลสโลภโกรธหลง เมื่อสติเราตั้งมั่นสมาธิก็เกิด เมื่อสติสมาธิเกิด เราก็จะเป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วยบุญอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อย่าให้เสียเวลาในการเกิดเป็นมนุษย์ อย่าให้เสียเวลาในการอยู่บนโลกนี้ จงตั้งใจสร้างบุญกุศลคุณงามความดีต่อไป เพราะสิ่งนี้จะเป็นเสบียงภายใน ติดตามเราไปข้ามภพข้ามชาติ จนกว่าเราจะตั้งใจบำเพ็ญบารมีธรรม ตัดขาดจากกิเลสตัณหาต่างๆเข้าสู่พระนิพพาน ดังนั้นใครก็ตามที่ประพฤติปฏิบัติอยู่แล้วอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยอนุโมทนาสาธุ